สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ ในที่สุดภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนงก็ได้เข้าฉายแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าฉายพร้อมกัน สาม เรื่องนะครับ มีเรื่องเรื่องนี้ เอ่อ เล่นซ่อนตาย ซึ่งโรงข้างบ้านพี่โอไม่มีฉาย ต้องไปดูไกลๆ เรื่องนี้ก็อาจจะอีกนานหน่อยกว่าจะทำคลิปนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเข้าฉายในวันเดียวกัน นี่ มอร์เบียส แล้วหลายๆคนคอหนังทั้งคอหนังไทยคอหนังเทศก็รอคอยที่จะพิสูจน์กันว่าหนังเรื่องไหนระหว่างสองเรื่องนี้จะทำรายได้ได้ดีกว่ากันตั้งแต่วันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นมา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปรากฏว่าพี่โอมีพนักงานนับจำนวนคนในโรงภาพยนตร์ที่พี่โออยู่เป็นชายหนุ่มรูปหล่อนะครับ เขาคอยนับจำนวนให้ในรอบที่พี่โอไปดูคือรอบบ่ายสองของวันพฤหัส เขาบอกว่าสูสีกันมากเลย คือจำนวน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อ้าว เขาบอกพี่โอสามเรื่อง คือเขาพูดถึงมอร์เบียส พูดถึงแดงพระโขนง แล้วก็พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องนี้ หมายความว่าเทอมสองสยองขวัญก็ยังมีรายได้ที่ไม่ตกลงนะครับ เท่ากับ สามเรื่องนี้สูสีกัน แต่ กว่าจะถึงเวลาที่ทำคลิปพี่โอก็ลืมไปแล้วว่าเรื่องไหน เจ็ดสิบ เรื่องไหน เจ็ดสิบห้า เรื่องไหน แปดสิบ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก็ถือว่าสูสีกันกันแล้วกัน แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือโรงที่พี่โอไปดูประจำเนี่ยเป็นโรงที่เน้นซาวด์แทร็กและภาพยนตร์ต่างประเทศ แต่หนังไทยกลับทำคะแนนได้สูสีกับภาพยนตร์ต่างประเทศอย่างนี้พี่โอก็ถือว่าถ้า ถ้าอะไรนะ ฟอร์มยักษ์กับฟอร์มเล็กเนี่ย ทำได้ทำได้สูสีกันก็ต้องถือว่าฟอร์มเล็กชนะ แล้วมีข่าวว่าในโรงที่เน้นหนังไทย แล้วก็ไม่ได้เน้นซาวด์แทร็กเน้นภาพยนตร์ต่างประเทศพากย์ไทย โรงนั้น มีคนดูแดงพระโขนงหนาแน่นมาก เท่ากับว่าแดงพระโขนงเป็นหนังไทยผีตลกที่ประสบความสำเร็จสูงสุดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ติดต่อกันสามเรื่องเลย ตั้งแต่พี่นาคเทอมสอง แล้วก็แดงพระโขนง พี่โอก็ดีใจด้วย ตอนที่พี่โอรู้ข่าวแดงพระโขนงครั้งแรกนะครับ พี่โอ เดี๋ยวพี่โอบอกก่อนว่าคลิปนี้พี่โอต้องพูดเรื่อยเปื่อยแบบนี้แหละ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เราไม่สามารถสปอยจุดสำคัญได้ ดังนั้นพี่โอจะเล่าเรื่องให้ฟังไม่ได้เลย พี่โอก็จะพูดถึง อะไรไปเรื่อยๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ความชอบของพี่โอที่มีต่อเรื่องนี้ และจุดที่ไม่ชอบเป็นจุดไหนบ้าง รวมทั้งให้คะแนนเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่จะมาบอกว่าเรื่อง มันนอกเหนือจากตัวอย่างไปอย่างไรนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนที่ตั้งใจจะไปดูเรื่องนี้อย่าหาความรู้ก่อนเด็ดขาดอย่าถามคนที่ไปดูมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้สนุกไหมเรื่องเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิกำลังจะไปดูอยู่แล้วเนี่ยอย่าอย่านะครับเพราะว่าถ้ารู้ก่อนปุ๊บ ความว้าวความตื่นเต้นมันจะหายไปหมดมันจะเสียอรรถรสโดยทันทีพี่โอดีใจมากที่พี่โอไม่รู้อะไรไปก่อนเลยพอเข้าไปดูแล้วพี่โอจึงตื่นตะลึงตั้งแต่ไตเติ้ลโหไตเติ้ลทำไมมันระทึกจังดนตรีประกอบนี่ยอดเยี่ยมมาก ทำได้เหมือนคือคือดูแล้วไม่เหมือนเป็นหนังผีตลกไทยอะดูเป็นหนังคลาสสิกมากๆพี่โอชอบตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยก็ มัน ตื่นตะลึงและเนื้อเรื่องมันก็ตรงไปอย่างตามตัวอย่างที่เราเห็นนะครับคือ นี่กำกับโดยแจ็คแฟนฉันและ X วัชรพงศ์ X นี่ก็เป็นพระเอกเรื่องฮักมาหย่อมมาแหยมส่วนแจ็คแฟนฉันนี่เป็น พระเอก <laughs> เป็น เป็นคนที่เด่นที่สุดในเรื่องแฟนฉันจนถึงขั้นเอาชื่อแฟนฉันมาใช้ได้นะครับมันเป็นหนังของ จี ดี เอช และก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างเด็กแล้วพอดูประวัติ X แฟนเออแจ็คแฟนฉันแล้วเนี่ยเขามีประสบการณ์ในวงการภาพยนตร์วงการแสดงเนี่ยมากกว่าใครในหนังเรื่องแฟนฉันมากกว่าดาราทุกคนในเรื่องนั้นแล้ว แน็กชาลีก็อาจจะสูสีกันนะครับแต่แน็กชาลีเขาไปอยู่วงการอื่นๆด้วย และเขายังเรียน โดยตรงคือนอกจากจะ พัฒนาฝีมือด้านการแสดงแล้วยังพัฒนาความรู้ของตัวเองอีกนั่นทำให้พี่โออยากดูหนังเรื่องนี้มากไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่พี่โอได้มีได้ยินข่าวเรื่องของแดงพระโขนงเนี่ยเนื่องจากว่าพี่โอเป็นแฟนคลับ ของโบ๊ทแล้วต่อมาก็ คำสิงแฟมิลี่นะครับแล้วต่อมาก็เรื่องของแจ็คนี่แหละที่ทำให้อยากดูแล้วเรื่องของตัวอย่างก็ทำให้พี่โออยากดูมากขึ้นไปกว่าเดิมเพราะตัวอย่างเป็นหนังที่เน้นมิตรภาพว่าระหว่างเด็กความคาดหวังของเราจึงคาดหวังไว้ว่าหนังเรื่องนี้จะต้องเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับมิตรภาพระหว่างเด็กและเป็นหนังผีตลกไทยอย่างแน่นอนหลังจากที่เข้าไปดูแล้วพี่โอ จึงเน้น ว่าสองจุดนี้เขาทำได้ดีขนาดไหนก็ปรากฏว่าพี่โอพอใจในตรงนี้มากนะครับพี่โอจึงให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึงแปดเต็มสิบอ่ะมาพูดถึงรายละเอียดอื่นๆพี่โอ จดไว้ว่าจะพูดถึงอะไรบ้าง ครับเรื่องนี้มีความมิตรภาพมีความ ผีและก็มีความตลก ซึ่งหนัง หนังไทยน่าจะเป็นชาติเดียวในโลกที่มีแขนง มีจัดมีหมวดมีประเภทผีตลกนะครับซึ่งหนังประเทศอื่นน่ะไม่น่าจะมีตลกในเรื่องนี้ก็มีความน่ารักสำหรับเด็กซึ่งทั้งหมดนี้ผ่านพี่โอชอบน้องโบ๊ทชอบน้อง สำลีชอบน้องเฮงอันนี้มันดีมากเลยนะที่เขาให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีบุคลิกนิสัยแตกต่างกันนี่ก็ขี้สงสัยนี่ก็เป็นคนที่ อธิบายมีเหตุมีผลน้องเฮงนี่ ก็เป็นคนที่พูดเก่งเป็นคนที่จิตใจดีงามอ่อนน้อมแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว น้องมะลิก็น่ารักนะครับแล้วก็ส่วนน้องคนที่ดังที่สุดน้องแดง ในเรื่อง เป็นผีอยู่คนเดียว เป็นจุดศูนย์รวมของเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพระหว่างเด็กสมใจคนที่อยากดูตรงนี้นะครับ ข้างนี้เขียนว่า แดงเองจะเป็นเพื่อนเราไปจนวันตายแล้วหนังก็หนังตัวอย่างก็แสดงให้เห็นว่าเด็กพวกนี้ค้นพบความจริงว่าแดงเป็นผีแล้วเราก็จะคาดหวังว่าอ้าวแล้วมิตรภาพของเด็กกลุ่มนี้ต่อไปจะเป็นยังไงในเรื่องเราก็ไปหาคำตอบได้รับรองว่าตรงนี้ไม่ผิดหวังส่วนฟากนี้โปสเตอร์อีกโปสเตอร์หนึ่งลืมใครไว้ที่พระโขนงหรือเปล่าอันนี้ก็จะนอกเหนือจากเรื่องเพื่อนและจะเป็นเรื่องของพ่อแม่และซึ่งเราก็รู้ว่าเรื่องนี้เป็นตำนานที่ต่อจากแม่นาคนะครับ แล้วเด็กคนนี้จะสมหวังตรงนี้หรือเปล่าสมหวังว่าเขาจะได้เจอพ่อแม่หรือเปล่าหรือว่าเขาจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไปจะอยู่กับเพื่อนๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์อ่ะพี่โอ ส่วนที่เป็นของเด็กพี่โอว่าน่ารัก ส่วนที่เป็นของผู้ใหญ่ พี่โอว่า ดาราตลกแต่ละคนในเรื่องนี้แสดงได้ดีมากโดยเฉพาะพี่นุ้ย เอ่อ พี่นุ้ยเชิญยิ้มเชิญหรือชวนชื่นพี่โอจำไม่ได้ละพี่หม่ำพี่หม่ำเป็น เจ้าของบริษัทบั้งไฟนะครับพี่หม่ำก็จะเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ในเรื่องนี้พี่หม่ำก็มี มีบทให้เล่น เล่นเองก็คือเป็นบทที่ดีและเป็นบทที่พี่โอชอบมากชอบพี่หม่ำชอบพี่นุ้ยชอบหลวงตาชอบ ดาราตลกทุกคนที่เล่นในเรื่องนี้คือคือเป็นหนังตลกที่ตลกเล่นจริงจังมากแต่พี่โอเสียดายว่า ในเมื่อทำดีได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่น่าเอาเรื่องที่ดีขนาดนี้คือเขียนเรื่องได้ดีนะครับพี่โอชอบ รายละเอียดของเรื่องมันยังขาดขาดเกินเกินแล้วก็มุกตลกต่างๆเนี่ย มันยัง ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะพี่เอ่ออย่างเช่นมุกของผู้ใหญ่คือเราหวังว่าแจ็คแฟนฉันเนี่ย เขามาจากมุก มาจากหนังน่ารักใสๆอย่างนั้นน่ะ เราก็หวังจะได้เห็นตลกที่มันน่ารักใสๆดีแบบนี้ทั้งเรื่องแต่เนื่องจากว่าเรื่องนี้อยู่ในอำนกะ มันไปคนละทางกันนะครับมัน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 อยู่ในบั้งไฟฟิล์มซึ่งตลกที่มาเล่นก็จะเป็นตลกคาเฟ่ประเภทสามช่าเชิญยิ้มชวนชื่นตลกแบบผู้ใหญ่ในเรื่องนี้มันก็เลยไม่เข้ากับตลกของเด็ก แบบเรื่องนั้นมันก็เลย ทำให้พี่โอคิดว่า มัน มันไม่ลงตัวเล็กน้อยตรงนี้แหละ เพราะถ้าหนังตัดความหยาบคายตัดเรื่องทะลึ่งตึงตังแบบผู้ใหญ่ออกไปนะหนังเรื่องนี้จะ จะสวยงามจะจะเป็นที่จดจำแบบเรื่องแฟนฉันได้แน่ๆนะครับพี่โอก็เลยหักคะแนนตรงนี้เล็กน้อยอ่ะดูว่าพี่โอจดอะไรเพิ่มเติมมาอีก เรื่องหักมุมเรื่องเซอร์ไพรส์นี้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ บอกไม่ได้นะครับก็ พูดไปหมดแล้วแหละ มีอะไรที่พี่โอพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดจาไม่ถูกหู ทำอะไรให้ไม่ถูกใจมีคำพูดดูหมิ่นเกลียดชังเหยียดหยามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพบกันในคลิปอื่นๆทั้ง YouTube และ TikTok สำหรับคลิปนี้ขอให้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยความสนุกพี่โอแนะนำจริงๆครับแปดเต็มสิบขอบคุณครับสวัสดีครับ